เวลาบาริสต้าถามว่าอยากได้คั่วกลางคั่วเข้ม หรือว่าคั่วอ่อนอะไรเองก็ตามอะครับ อธิบายง่ายๆ เหมือนเราย่างเนื้อ rare medium หรือ well done อารมณ์เดียวกันคล้ายๆกัน ถ้าคั่วอ่อนรสชาติก็จะมีความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีรสชาติ authentic ของเม็ดกาแฟจากแหล่งที่มาเนี่ยยังครบถ้วนอยู่นะครับคั่วกลางเนี่ยก็จะเป็นการคั่วที่ให้ไฟมากขึ้นให้ความร้อนมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เม็ดกาแฟเนี่ยมี body ที่สูงขึ้น มีกลิ่นความ smoke ที่สูงขึ้นตามนะครับผมจะทำให้กาแฟเนี่ยอาจจะเปรี้ยวน้อยหน่อย ส่วนคั่วเข้มก็จะเป็นการคั่วที่ให้ไฟค่อนข้างจะแรงนะครับ หลักๆที่เราจับได้ของคั่วเข้มก็จะมีความมี smoke สูงนะครับ แล้วก็มี body ที่หนักแน่น มี bitter ที่หนักมากกว่าตัวคั่วกลางหรือคั่วเข้มนะครับ วิธีการสั่งกาแฟของบีนนะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง part ใหญ่ๆนะครับ part แรกเนี่ยที่ลูกค้าจะเดินเข้ามาเนี่ยลูกค้าจะต้องเลือกเมนูที่อยากดื่มก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าค่อยไปเลือกเม็ดกาแฟอีก part หนึ่งนะครับตัวบาริสต้าของเราเองก็จะอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าเม็ดแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไง มีรสชาติยังไง หรือลูกค้าอาจจะบอกทางบาริสต้าเลยก็ได้ว่าชอบทานกาแฟแบบนี้ชอบกินรสชาติกาแฟที่มีความเปรี้ยวนิดนึง ชอบกาแฟที่มีโทน nutty หรือโทน chocolatey นิดนึงอย่างเงี้ยครับน้องๆเขาก็จะ select เม็ดกาแฟมาให้ recommend ว่าควรจะเป็นเม็ดกาแฟจากประเทศนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างจะ flexible มันไม่จำกัดว่าลูกค้าจะกินเมนูนี้ต้องใช้เม็ดกาแฟตัวนี้ฝาก BEANS Coffee Roaster นะครับสั่งได้แล้วนะครับที่ LINE MAN นะครับ